สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Notty นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Cookie Run นะครับผมในเซิร์ฟเกาหลีนะสลับภาคเก่านะ โอเค ก็ คลิปนี้ครับจะมาสอนเทคนิค มันมันมันก็ไม่เชิงเทคนิคอะไม่รู้นะว่ามีคนเขารู้หรือยัง ก็คือวิธีการเทคนิคที่ชื่อว่าการกระโดดแตะลมครับผมก็ งงอะสิ มันคืออะไรเหรอไอการกระโดดแตะลม มันเป็นการกระโดดแบบยื้อชีวิตนะครับผมก็คือกระโดดแบบหนึ่งสเต็ปแล้วก็ยื้อชีวิตอะที่แบบว่า เลือดหลอดเลือดของเราเนี่ย มันหมดลงครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามีคนเขารู้หรือยังนะ แต่ผมใช้เทคนิคนี้แบบนี้มาโดยตลอดครับ ในการทำคะแนนไม่ก็วิ่งเก็บเหรียญอะนะ ก็จะมาสาธิตให้ดูครับผม ผมก็เลยใช้คุกกี้ธรรมดาครับผมก็คือคุกกี้ผู้กล้าหาญ แล้วใช้สัตว์เลี้ยงเป็นน้องหมาขนปุย พอสองนี่ไม่ต้องอะไรมากครับผม พอดีว่าผมจะอันนี้ แต่ก่อนที่จะอันนี้ครับ ผมขอปิดบัฟก่อน โอเค มาดูวิธีการกระโดดแบบแตะลมครับผม ก็คือการกระโดดแบบยื้อชีวิตนะ ก่อนอื่นก็ขอเปลี่ยนสมบัติก่อน เปลี่ยนสมบัตินิดนึง โอเค ครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวดูกันนะว่าวิธีการกระโดดแบบแตะลมแบบกระโดดยื้อชีวิตอะโดยการที่แบบว่า ทำให้แบบว่าคุกกี้เนี่ยอยู่ได้นานขึ้นแบบ ยื้อ เน้นระยะทางอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ให้แบบว่า เพิ่มความสามารถให้แบบว่า เอ้ยช่วยให้แบบว่า ช่วยในการแบบยื้อชีวิต แล้วก็เพิ่มเกรดของคุกกี้แต่ละตัวนะครับผมในบนหัวนะ แต่ว่าคุกกี้ตัวนี้เป็นคุกกี้ที่ไม่มี skill ไม่มี skill ครับ แต่ก็จะโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ อย่างแรกครับผมก็ผมจะวิ่งชนไปเรื่อยๆนะ แป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้อาจจะง่ายกว่าเนาะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง ผมจะวิ่งชนไปเรื่อยๆครับผม แล้วคอยดูนะ โอ้ อันนี้เก็บไม่ได้ อันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร มา เลือดประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บกดเลือดแป๊บ โอเค คอยดูนะ จนกว่าเลือดจะหมด คือจะโดดแบบโดดอย่างเงี้ย ว้าว ไม่ใช่ เป็นกระโดดตกสเต็ป เลือดกระพริบแล้ว แบบนี้ครับ อ๋อไม่ใช่ เอ้ย มัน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 ขึ้นอยู่กับว่า มันต้องแม่นจริงๆนะ เพราะว่าต้องกะจังหวะให้ถูกอะกระโดดยื้อชีวิตอะทั้งที่เลือดหลอดเลือดอะมันหมดแล้วอะ คือเทคนิคเนี้ยมันค่อนข้างที่จะยากมากนะครับผม ถ้าใครฝึกบ่อยๆ แล้วกะจังหวะถูกอะอันนี้คือแม่นจริงเลยนะ แม่นแบบโอ้โหแม่นมากอะโดดแบบเนี้ย อ้าว มัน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 ยากมากอะผมอธิบายไม่ถูก จะผมอธิบายไม่ได้ คือมันยากมากอะ มันขึ้นอยู่กับจังหวะของเราอะต้องนิ้วต้องแม่นจริงๆนะ ไม่ใช่แบบ กระโดดแตะพื้นเงี้ยเออเนี่ยไม่ใช่นะ เอ้า ไอ้จะได้ดูได้เนี่ยเออ เนี่ยกระโดดเงี้ยแบบ มันมันมองยากอะตรงๆ ต้องดูตรงที่ขวดเลือด เอ้ยดูตรงที่หลอดเลือดอะว่า เลือดมันเหลืออยู่แค่นี้ แต่ว่าเราสามารถกระโดดยื้อชีวิตได้ เอาอีกแล้ว มันมันมันยากจริงๆนะวิธีนี้วิธีเนี้ย แต่ผมทำได้นะ แต่ มันต้องแม่นจริงอ่ะเอาจริงๆมันต้องแม่นอ่ะ คือ ไม่ใช่ว่าแบบมือใหม่ทำได้อย่างเงี้ยไม่ใช่นะ ต้องฝึกบ่อยๆอ่ะฝึกกะจังหวะให้ถูกอ่ะคือมันยากมากอะไอ้เทคนิคเนี้ย เนี่ย ขออย่างเดียวอ่ะกดกดกระโดดแค่ได้แค่หนึ่งสเต็ปพอ อย่ากดอย่าอย่ากระโดดสองสเต็ปนะ ไม่งั้นอ่ะ คุกกี้ตาย คือ ถ้าแบบกดกระโดดโอ้ยกระตุก ถ้ากดกระโดดหนึ่งสเต็ปอ่ะอันเนี้ยแบบแตะลมเนี่ยอันนี้คือยื้อชีวิตได้แน่นอน แต่ถ้าโดดสองสเต็ปนะ อันนี้คือไม่ไม่ผ่านเลยคือทำไม่ได้แน่นอน มันมันยากอ่ะเอาจริงพูดกี่ทีมันก็ยากอยู่ดีอ่ะ อ่ะเอางี้แล้วกัน เปลี่ยนเป็นเป็นอันนี้ดีกว่า สิ่งกีดขวางมันเยอะ เดี๋ยวไปที่เกาะที่หนึ่งแล้วกัน มันพูดยากอ่ะ เอ้ย มันมันทำยากอะจริงๆ ผมเพิ่ง ตั้งแต่เล่นไลน์ Cookie Run มา ผมเพิ่งรู้อ่ะ วิธีเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวคอยดูนะ ไม่กดอะไรนะ fast start ไม่กดนะ ผมจะวิ่งชนสิ่งกีดขวางครับ เพราะว่าจะสาธิตให้ดู ต้องฝึกครับผมวิธีแบบเนี้ยแบบวิ่งกระโดดแตะลมอะไรเงี้ยแค่สเต็ปเดียวพอนะอย่ากระโดดสองสเต็ปนะไม่งั้นน่ะ คือกระโดดสองสเต็ปเมื่อไหร่อ่ะคุกกี้แบบตายทันทีอ่ะเพราะว่า มันไม่สามารถยื้อชีวิตได้ไง แค่สเต็ปเดียวก็ ก็พอแล้ว โอ้ย พยายามฝึกเอาไว้ครับผมแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ฝึกหรอก อ้าว ลืมหมดแล้ว พยายามกดกระโดดแค่สเต็ปเดียวพอครับหนึ่งครั้งก็พอครับอย่าโดดสองครั้งนะ ผมย้ำไว้หลายรอบแล้ว อ่านี่สองอันนี้คือไม่ผ่านนะครับผมอันนี้คือทำไม่ได้นะ สองสเต็ปคืออันนี้คือคุกกี้ตายแน่นอนครับ เลือดหมดเนี่ย แต่ทำเงี้ยมันยากไหมมันยากมากอ่ะมันมัน คือถ้าไม่แม่นพอมีหวังว่าแบบ ทำคะแนนเงี้ยแต่แบบว่า ยังกะระยะการกระโดดแบบ ไม่ให้แตะพื้นอ่ะคือมันจะเป็นอะไรที่ยากมาก ยังหาผลลัพธ์ไม่ได้เลย อีกแล้ว <laughs> พลาดตลอด จะได้สาธิตให้ดูไหมเนี่ย อ่ะชนไป เอ้ย อันนี้มัน มันมันไม่รอดอ่ะ อันนี้คือพลาด เอ้า แต่ว่าการกระโดดแบบหนึ่งสเต็ปเพื่อเป็นการยื้อชีวิตอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกด่านนะเพราะว่า ต้องระวังด้วยเวลาที่กระโดดอ่ะแล้วตัวมันกระพริบอ่ะ คือแบบเก็บไอเทมตัวใหญ่เอาอีกแล้ว คือเก็บไอเทมตัวใหญ่หรืออะไรเงี้ย แล้วหลอดเลือดอ่ะเหลืออยู่แบบไม่เหลือแล้วอ่ะแล้วขณะที่เรากระโดดอ่ะกระโดดแบบแบบเนี้ย แบบเนี้ยคือ ถ้าโดนแบบกระโดดแล้วหนึ่งสเต็ปเพื่อยื้อชีวิตอ่ะแล้ว มันมีสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยแต่ตัวเราไม่กระพริบอะตัวคุกกี้เราไม่กระพริบแต่อันนี้คือ โดดแบบนั้นอ่ะชนแน่นอนครับผมอันนี้คือตายเพราะว่าคุกกี้ตาย เลือดหมด โอเค เอาแค่นี้ก็แล้วกัน ลองฝึกดูครับผม บอกเลยว่ายากมาก แต่ผมทำได้นะ แต่มันมันต้องแม่นจริงๆอ่ะ เอาจริงๆนะ มันต้องแม่นจริงๆ โอเค ก็มีแค่นี้ครับผมสำหรับเทคนิคประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ แต่มันอธิบายยากอ่ะ มันมองยาก เอาจริงๆ มันมองยากมากอ่ะ ลองไปฝึกดูเอานะ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ แค่เป็นว่ามาเช็คดูเฉยๆ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวจะไปเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับผมนะ โอเค ก็ต่อจากไอ้เมื่อวานน่ะที่ไปไปสุ่มกาชาเนี่ย เออ แล้วจริงๆผมอัดต่อกันเลยนะ แต่ว่าจะไปลงทีละทีละคลิปครับผม แค่สองคลิปเท่านั้นเองครับ คือลงบูอาคายในเรื่องของบูอาคาย แล้วก็ลงคลิปไอ้ทำอันนู้นอันนี้แค่นั้นเอง โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปละ